หน้าที่หลักๆของพี่อะประมาณ 3 ข้อหลักละกัน ข้อแรกก็คือนึกภาพว่าเราต้องทำ Excel แต่ว่ามันยังดึงข้อมูลมาต้อง manual แบบดึงทีละครั้งกว่ามันจะออกมาเป็นเลขที่เราต้องการอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนที่เข้าไปดู process พวกนั้นว่าแบบ process พวกนี้เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรให้มัน automate แผนกเนี้ยสิ่งที่สำคัญมากๆคือการดูข้อมูล ตัวที่ 2 ก็คือเนื่องจาก Line OA เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่มาก ฉะนั้นตัวเนี้ยพี่ดูรวมกับ Manager เลยคิด strategy การทำทั้งหมดที่เล่าไปค่ะว่าแบบเอ้ยเราจะทำแคมเปญอะไร เราจะทำการขายแบบไหน เดือนนี้ performance เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกอันนึงอ่ะ เนื่องจากมันเกี่ยวกับข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นการทำข้อมูล Line OA เนี่ย เนื่องจากมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ทุกการกดของคนที่เข้าไปอ่ะ มันสามารถแปลงออกมาเป็น Data ได้ ฉะนั้นพี่อาจจะทำเป็นเหมือนกับ lead project ในเรื่องการเชื่อมข้อมูลด้วยเหมือนกัน ว่าแบบข้อมูลแพลตฟอร์มเนี้ยฉันอยากได้ ก็คือจะทำเป็น requirement ไป brief กับคนที่ทำระบบขาสุดท้ายอันเนี้ยส่วนกลางพวกเนี้ยเขาจะคอยไปมองหาเหมือน opportunity ของตลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับพี่พลอยนะครับพี่พลอยเป็นรุ่นพี่ที่ BBA จุฬาเนาะก็อยากจะให้พี่พลอยเนี่ยช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนะว่าตอนที่พี่พลอยอยู่ที่ BBA เนี่ยพี่พลอยจบมาจาก major อะไรแล้วตอนนี้พี่พลอยทำงานอยู่ที่ไหนครับ
พี่ก็คือชื่อพี่พลอยนะคะ พี่มีชื่อเดียว เพราะว่าที่บ้านเชื่อว่ามี2ชื่อ คนก็จำชื่อเดียวอยู่ดี ก็เลยมีทั้งชื่อจริงชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ นามสกุลอุ่นใจก็จบ Major International Business Management เหมือนน้องมาร์กเลย ก็คือเรียน IB มา พี่ทำงานอยู่ที่บริษัท PREMIER MARKETING บริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่เหมือนกับผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายพวกสินค้าทาโร่ปลาเส้นยกตัวอย่างให้ดูหน่อยเดี๋ยวทุกคนแบบเฮ้ยทาโร่คืออะไรวะ ฉันเคยกินหรือเปล่า อันเนี้ยเป็นคือสินค้าปลาเส้นทาโร่ตัวนี้เนาะแต่จริงๆแล้วว่านอกเหนือจากทาโร่เนี่ยเราก็ยังรับเป็นเหมือนกับดูแลสมมุติว่าคนอื่นมีสินค้ามาเนี่ยต้องการเป็นเหมือนกับ trade หรือว่าต้องการจัดจำหน่ายสินค้าไปที่อื่นเนี่ยเราก็รับทำเหมือนกันพี่ทำอะไรในทาโร่พี่ตอนนี้อยู่ที่แผนก
อืม
Trade Marketing Trade Marketing คืออะไร Trade Marketing เนี่ยพูดภาพรวมใหญ่ๆก็คือเป็นแผนกที่นำสินค้าเนี่ยมาดูแลแบบดูแลพวกช่องทางการจัดจำหน่ายของสินค้าว่าสินค้าที่เรามีเนี่ยทาโร่เนี่ยเราควรจัดจำหน่ายที่ไหน ถ้าเกิดพูดแค่นี้น้องๆอาจจะยังงงอยู่ พี่ก็เลยอาจจะต้องขออธิบาย flow ในการแบบขายสินค้า อันนี้ให้น้องๆเห็นแล้วกันนะคะ สมมุติว่า trade เนี่ยเราดูแลเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าก็จริง แต่แผนกที่เราอ่ะต้องดิวด้วยก็จะมีอีก2แผนกให้มันครบ loop เนาะก็คือแผนก Marketing แล้วก็แผนก Sales ซึ่ง trade เนี่ยจะเป็นเหมือนอยู่ตรงกลางนี่แหละ แล้ว flow การทำงานของมันอ่ะคืออะไร ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ตอนแรกมันก็จะเริ่มมาจาก Marketing ก่อนเนาะ Marketing ที่ทุกคนเข้าใจนี่แหละ Marketing ที่ทำพวก Branding Creative อะไรเกี่ยวกับตัวสินค้าเนี่ยก็จะเป็นแผนกแรก ซึ่งแผนกเนี้ยเขาก็จะรับหน้าที่เหมือนกับทำ NPD หรือ New Product Development ด้วย คิดสินค้าใหม่เข้ามาเพราะว่าเขาจะดูแลเรื่องแบบ Customer Research เนาะเขาก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้นะคะแบบสินค้าเกาหลีกำลังมา in trend มากเลยเรามาทำแบบเฮ้ยรสอะไรเกี่ยวกับเกาหลีไหมฝั่งที่เป็น Marketing เนี่ยเขาก็จะ develop มันขึ้นมา หลังจากที่มี Product นี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งสินค้าเนี่ยมาต่อที่แผนก Trade Marketing แล้วไอ้สินค้าตัวเนี้ยเราจะคิด strategy ในการขายมันยังไงดี ซึ่ง Trade เนี่ยหลักๆ แล้วก็จะดูเรื่องการตั้งราคา สินค้าตัวนี้เราควรตั้งราคาเท่าไหร่ เราควรจัดจำหน่ายที่ไหนบ้าง ดูแลช่องทางการจัดจำหน่าย ที่ไหนเหมาะสมที่ไหนไม่เหมาะสม ขายที่นี่ราคาแพงไปอาจจะไม่เหมาะกับ target หรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ย trade จะเป็นคนดู เมื่อเราตั้งราคาเสร็จแล้ว เราก็ต้องมีเหมือนกับการคิดโปรโมชั่นดูแลเรื่อง budget การทำโปรโมชั่นการขายสินค้าทั้งหมดเนาะว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยที่มีมาเนี่ยโปรเปิดเราจะทำยังไงให้คนหันมาลองสินค้าเรา เราก็จะคิดเหมือน strategy ตรงนี้ขึ้นมา ฉะนั้นจากการที่พูดไปเนี่ยเราเป็นคนดูแล budget เป็นหลัก ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลพวก performance ภาพรวมของการขายเช่นกัน ไอการ budget ตรงนี้เราต้องได้ turnover หรือว่ายอดขายเท่าไหร่ ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนที่ไม่ใช่ new product เนี่ยเราก็ต้องดูว่าปีนี้ยอดขายเท่านี้ ปีหน้าเรา growth กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะวางแผน strategy ในการขายทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นข้อมูลอ่ะเป็นเรื่องสำคัญมากของแผนกนี้ เพราะว่าทุกอย่างในการตัดสินใจเนี่ยมันจะต้อง based on ข้อมูล หลังจากนั้นนะคะเราอ่ะมีทุกอย่างแล้ว strategy ก็มีแล้ว product ใหม่ก็มีแล้ว เราก็จะส่งสินค้าเนี่ยต่อไปให้กับฝั่งเซลล์ เพราะว่า trade อ่ะจะไม่ได้ไปขายให้กับลูกค้าโดยตรง ลูกค้าในที่นี้ไม่ใช่ end customer เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไปซื้อที่เซเว่นเนี่ยไม่ใช่นะเซลล์เนี่ยจะไปขายให้กับช่องทางจัดจำหน่ายอย่างเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีโลตัสพวกนี้จะถือว่าเป็นลูกค้าเรา คนที่สมมุติว่าเซลล์ของเซเว่นเนี่ยเขาก็จะดีลกับเซเว่นมาอยู่แล้ว เขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเซเว่นชอบแนวไหนเวลาดีลต้องดีลยังไง คุยกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะสนิทกันกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะยกเหมือนกับ new product จาก marketing อะเซลล์ไป pitch นะ เอ้ย product concept เป็นอย่างนี้ครับ มันจะทำให้ยอดของคุณโตอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาพวก strategy ที่ได้จากพวก trade อย่างพี่เนี่ย เฮ้ย แล้วโปรเปิดตัวที่ผมจะให้คุณได้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะ จนดีลกันเสร็จสิ้น มีค่าแบบอาจจะมีค่าแบบฟรีในการแบบเอาเข้าไปในห้างอะไรเงี้ย ก็มาดีลกัน จนมันแบบเอาเข้าสำเร็จ อันนี้ค่ะ ก็คือจะจบ loop ทีนี้มาเจาะที่แผนกที่พี่ทำเนาะ ก็คือ trade marketing เนี่ย ข้างในนั้นอ่ะของบริษัทพรีเมียร์ไอแผนกที่พี่ทำมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ตัวใหญ่ๆอยู่ ก็คือช่องทางที่เป็นออฟไลน์ ออฟไลน์ในที่เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 1 modern trade หรือที่บริษัทพี่อ่ะเวลาคุยกันเขาจะไม่เรียก modern trade นี่นั่นโน่นเขาจะเรียก MT MT เนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องห้างเลยอะ Big C Lotus 7 ที่เราไปอันเนี้ยถือเป็น MT ทั้งหมด อีกขาหนึ่งอ่ะที่เรียกว่า Open Trade หรือว่า Traditional Trade ก็ได้ ก็คือจะเป็นขาพวกร้านโชห่วย ขายให้อาเฮียอาเซียอะไรที่แบบบางทีอยู่ต่างจังหวัดขายเข้าห้างต่างจังหวัดห้างประจำต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกขาหนึ่งที่มันต้องแยกกันอ่ะ เพราะว่าในการดิวเนี่ยดิวก็จะไม่เหมือนกันดิวเข้าห้างก็จะมี requirement อย่างหนึ่งมีค่านำเข้าอะไรเยอะแยะ requirement นู่นนี่นั่น trade เนี่ยก็จะไปดีลกับเซลล์นะว่าเอ้ยค่านำเข้าอันนี้สินค้าตัวนี้ไม่คุ้มเว้ยอย่าเอาเข้าไปเข้าตัวอื่นmargin ไม่ได้อย่าอันนี้ไม่เหมาะ หรือว่าตัวไหนควรโปรโมทยังไงเนี่ย trade ก็จะปรึกษากัน ส่วนร้านโชห่วยพวกแบบ Open Trade เนี่ยเวลาเอาเข้ามันก็จะดีลแตกต่างกันอีกเซลล์ก็จะเป็นคนละ type นึกภาพแบบเราไปคุยกับร้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเซลล์เขาก็ต้องแบบไปคุยเหมือนแบบเฮ้ยอาซีอาเฮียครับเอาของเข้าไปในร้านคุณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีลต่างกัน ฉะนั้นดีลที่เราให้เขามันไม่เหมือนห้างอยู่แล้ว เราก็อาจจะเป็นว่าเอ้ยอาเฮียซื้อครบ5ลังเนี่ย trade ให้เลยนะแถมอีก1ลังอ่ะทำโปรเฉพาะของเขาให้มันเหมาะสมกับ channel นั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อีกขาหนึ่ง ก็จะเป็นขาที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับออนไลน์ อันนี้เป็นช่องทางใหม่ ซึ่งในออนไลน์เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 อันเหมือนกัน อันแรกคือ Marketplace Shopee Lazada JD Food Panda Grab ทุกอย่างที่ออนไลน์และเป็นของคนอื่นเนี่ยพี่จะเรียกว่าเป็น Marketplace พวกแบบ Shopee เนี่ยเข้าไปแล้วจะเข้าร่วมโปรโมชั่นอะไรบ้างจัดจำหน่ายสินค้ายังไง process เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ กับอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่แยกออกมาเพราะว่าการ manage มันต่างกัน มันก็คือจะเป็น own platform หรือว่า Line OA Line OA เนี่ยเป็น official account เลยที่แบบ Taro ตั้งขึ้นมาเอง ตอนนี้ใช้ชื่อว่า @Taro Healthy Mall เผื่อใครสนใจก็ลองไปดูได้นะคะ ตัวนี้ตัว Taro Healthy Mall เนี่ยมันแตกต่างจากช่องทางอื่น เพราะว่าเป็นช่องทางที่เราไปเหมือนติดต่อกับ third party อ่ะแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเลย เราบีฟทุกอย่างเลยว่าแบบเอ้ยฉันอยากจัดจำหน่ายสินค้าในนั้นเนี่ยทำระบบยังไง เราจะมีเหมือนกับโปรแกรมอะไรให้แบบสมมติ customer เข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่เข้ามาเฉยๆอ่ะเราจะมี activity ยังไงให้เขาอยู่กับเรา ตรงนี้เราก็คิด mechanic ขึ้นมาด้วยว่าแบบเอ้ยในซองทาโร่เนี่ยแอบยกตัวอย่างหน่อยแบบอยากจะยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ มันก็จะมีเหมือนแบบพวกโปรพอยต์อย่างเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าซื้อสินค้าทาโร่มาเนี่ยคุณสามารถเอาซองที่อยู่หลังซองเนี่ยไปกรอกอยู่ใน Line OA ได้นะ ทีเนี้ยพอไปกรอกแล้วอ่ะมันก็คือสะสมแต้มแล้วไปแลกของรางวัลที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆ มันก็คือ trade เนี่ยก็จะมีโอกาสได้มาคิด mechanic พวกนี้ด้วยให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา เพราะถือว่าเป็นช่องทางการขายเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมใหญ่ๆ และของแผนก Trade Marketing ที่ Premier นะคะ หน้าที่หลักๆของพี่อ่ะประมาณ 3 ข้อหลักละกัน ข้อแรกก็คือพี่อ่ะทำงานเป็น project base พี่จะไม่ใช่แบบพี่ไม่ดูออนไลน์อย่างเดียวออฟไลน์อย่างเดียวนะพี่จะเป็นเหมือนกับ BI ประจำทีมก็ว่าได้ ก็คือแผนกนี้สิ่งที่สำคัญมากๆ คือการดูข้อมูล การนำข้อมูลมาวิเคราะห์มันยังมีเหมือนกับความ manual บางอย่าง ในการที่จะทำข้อมูลอย่างเช่น นึกภาพว่าเราต้องทำ Excel แต่ว่ามันยังดึงข้อมูลมาต้อง manual แบบดึงทีละครั้งกว่ามันจะออกมาเป็นเลขที่เราต้องการอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนที่เข้าไปดู process พวกนั้นว่าแบบ process พวกนี้เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรให้มัน automate ได้ไหมสมมติปกติ report เนี่ยเราต้องดึงมาจากนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดกว่าจะได้มา1ตัวเนี่ยใช้เวลา 5 วันอย่างเงี้ยสมมตินะตัวเนี้ยเราหาโปรแกรมอะไรมาช่วยให้แบบทำเป็น dashboard เลยไหมพอเรากด refresh ครั้งหนึ่งจึ้งงานเสร็จเลยแล้ว report ทุกอย่างมาแบบวิเคราะห์ข้อมูลให้แล้วมีกราฟมีอะไรทั้งหมดเนี่ยเช่นแบบ Power BI หรืออะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นงานพี่มันจะเป็นในแนวว่าแบบหัวหน้าฝ่ายก็จะสั่งมาว่าพลอยตรงเนี้ยพี่คิดว่ามันยัง manual เยอะอยู่พลอยลองไปดูหน่อยว่าทำอะไรได้บ้างโจทย์ก็จะมากว้างๆเลยแล้วทีเนี้ยหน้าที่พี่ต่อไปก็คือไปไฟล์เอาสมมติว่าฝั่ง MT อ่ะต้องคิดเรื่องค่านำเข้าสินค้าทีเนี้ย process เดิมมันยากมากมันวุ่นวายมันต้องคำนวณหลายอย่างเนี่ยพี่ก็ไปคุยกับคนที่ manager เนี่ยที่ถามว่าเอ้ย process ปัจจุบันอ่ะคุณทำอะไรอยู่แล้วทีเนี้ย result ที่คุณต้องการคืออะไรแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะไป work out ต่อว่าแบบเฮ้ยทำยังไงบ้างสมมติตอนแรกมี10 process เนี่ยพี่ลดเหลือ3 process ให้เขาทำได้ไหมถ้าเกิดบางอันมันใหญ่มากพี่ก็ทำเป็น long term เลยเฮ้ยพี่คะเรามาสร้าง database เลยไหมแล้วลิงก์เข้าระบบทำเป็นระบบออกมาเลยในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเงี้ยก็คือมาพัฒนาในส่วนของการทำข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์หรืออันที่ initiate ขึ้นมาเองว่าแบบเฮ้ยหลังจากที่เราไปคุยกับคนนี้แล้วอ่ะเราเห็นว่า process ที่ทำอันเนี้ยมันก็ยังติดอยู่เราสามารถพัฒนาได้อยู่บ้างเนี่ยพี่ก็จะกระโดดเข้าไปเลยแบบไป pitch กับหัวหน้าว่าพี่พลอยมองว่ามันยังพัฒนาได้อีกนะเรามาปรับตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิด pitch ผ่านพี่ก็คือ lead โปรเจกต์นั้นไปเลยตัวที่2ก็คือเนื่องจาก Line OA เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่มากฉะนั้นตัวนี้พี่ดูรวมกับ Manager เลยคิด strategy การทำทั้งหมดที่เล่าไปค่ะว่าแบบเอ้ยเราจะทำแคมเปญอะไร เราจะทำการขายแบบไหนเดือนนี้ performance เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกอันนึงอ่ะเนื่องจากมันเกี่ยวกับข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นการทำข้อมูล Line OA เนี่ยเนื่องจากมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ทุกการกดของคนที่เข้าไปอ่ะมันสามารถแปลงออกมาเป็น Data ได้ฉะนั้นพี่อาจจะทำเป็นเหมือนกับ lead project ในเรื่องการเชื่อมข้อมูลด้วยเหมือนกันว่าแบบข้อมูลแพลตฟอร์มเนี้ยฉันอยากได้ก็คือจะทำเป็น requirement ไปบีฟกับคนที่ทำระบบทั้งหมดมันแบ่งออกเป็น 4-5 โมเดลนะเราจะดู stock movement ไหมเราดู payment ไหม transaction อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูประวัติของคนที่เข้ามาแม้เราอยากจะวิเคราะห์แม้ว่าเฮ้ย customer profile เขาแต่ละคนน่ะคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มพี่อ่ะเขาซื้อถี่ขนาดไหนเขาสะสมแต้มทุกวันเลยไหมหรือว่าเขาไม่เข้ามาเลยว่ะ90 วันแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นทุกอย่างที่พี่ต้องการเนี่ยมันมาจากข้อมูลพี่ก็จะเป็นคนที่แบบ requirement ไปเลยว่าเอ้ยฉันต้องการข้อมูลพวกนี้นะแล้วก็ไปดีลกับหลังบ้านต่ออ่ะอันนั้นคือดีลกับฝั่งที่ทำระบบเนาะเสร็จแล้วไปดีลกับหลังบ้านต่อเฮ้ยแล้วข้อมูลพวกนี้เราต้องสร้าง database ยังไงเพื่อให้เป็นลิงก์กับไอ้โปรแกรมที่มันทำ dashboard อีกทีนึง end result พี่ก็คือจะเหมือนกับไอ้งานข้อแรกของพี่แหละพี่อยากได้เหมือนกับ dashboard ที่เอามาวิเคราะห์ข้อมูลต่อเพื่อที่จะทำเป็น strategy ต่างๆในบริษัทอันนี้ก็จะเป็นขาที่2ขาสุดท้ายอันเนี้ย special project ด้วยของบริษัทนะคะอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนบริษัทเนี้ยขายทาโร่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะบริษัทในเครือมันก็มีอีกหลายอันมากๆมันจะเป็นทั้งบริษัทผลิตสินค้าบริษัททำแบบ IT อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเครือพรีเมียร์มันจะเยอะมากฉะนั้นมันจะมีทีมส่วนกลางอยู่ส่วนกลางพวกนี้เขาจะคอยไปมองหาเหมือน opportunity ของตลาดหลังจากที่บริษัทเนี้ยเขาสร้างผลิตเครื่องจักรอันนี้มาแล้วเนี่ยเครื่องจักรตัวนี้มันสามารถผลิตสินค้าอะไรอื่นที่นอกเหนือจากผลิตสินค้าของเราอยู่แล้วไหมก็คือดูแลตั้งแต่วิเคราะห์ทำตัว product R&D ทุกอย่างก็คือจะอยู่หมดนะคะจนกระทั่งแบบ develop packaging target จะสื่อสารยังไงจนมันคลอดออกมา
อยากถามต่อว่าทำไมถึงพี่พลอยเลือกมาทำงานเนี้ยครับ
ตอนแรกอ่ะพี่อ่ะเป็นสายวิเคราะห์อยู่แล้วต้องเท้าความก่อนที่แรกสุดอ่ะพี่ก็เป็นเหมือนกับตอนแรกพี่ทำงานที่บริษัท Office Mate เป็น Franchise Analyst โชคดีเหมือนกันก็คือไปในช่วงที่เป็นเฟสแรกสุดที่เขาเพิ่งตั้งบริษัทเราเลยได้มีประสบการณ์ในการเหมือนกับตั้งพื้นฐานการทำข้อมูลทั้งหมดหลังจากที่เรามีประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะเพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีเหมือนระบบรองรับใช่ไหมแต่ตอนแรกสุดก่อนที่ระบบมันจะเสร็จอ่ะมันต้องมีการ manual ในส่วนนี้ก่อนเราก็เลยมีประสบการณ์ทั้งตอนทำระบบแล้วก็ก่อนที่มันจะเสร็จเราก็เลยชอบทำอะไรพวกนี้ทีเนี้ยเราชอบวิเคราะห์แล้วเราก็เลยมองหางานที่มันได้ทำการวิเคราะห์แล้วตอนแรกพี่อยู่ retail พอพรีเมียร์มันเป็น FMCG หรือ Fast Moving Consumer Goods เนาะตอนแรก retail มันจะไม่ได้แบบ turn เหมือนกับซื้อบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยละกันแต่ว่า FMCG นี่คือแบบทุกอย่างมันแบบพริบตาฉันแบบตัดสินใจซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็น industry ที่น่าสนใจมากๆแล้วทีเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้หาคนมาทำแบบ process อะไรพวกนี้หรอกนะเขาหาคนมาช่วยฝั่ง MT พอตอนสัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนกับหัวหน้าเขาก็แบบเหมือนเปลี่ยนใจมั้งตอนที่รับพี่เข้ามาเขาก็อยากให้เรามาทำเป็น project base คอยแบบพัฒนาอะไรอย่างงี้มากกว่าตอนสัมภาษณ์นี่แหละพี่ก็ถามเขาเว้ยคำนึงที่ทำให้พี่ตัดสินใจมาที่นี่เหมือนกันนะก็คือพี่ถามเขาว่าแบบอะไรที่พี่ชอบที่พรีเมียร์สิ่งที่เขาตอบอ่ะก็คือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็พูดตรงกับพี่นะว่าแบบจริงๆเขาเคยอยากจะลาออกหลายรอบแล้วเหมือนกับเขาก็เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันเงี้ยพอพี่เบื่ออะไรเนี่ยเขาก็จะหาอะไรใหม่ๆมาให้พี่เสมอเหมือนกับ rotate ให้เรื่อยๆอ่ะพี่ก็เลยมองว่าแบบเอ้ยที่เนี่ยเขาให้โอกาสพนักงานสมมุติเราทำไม่ใช่ว่าเราทำไม่ดีแล้วเราเปลี่ยนนะแต่เราทำจนเรารู้สึกว่าเรารู้จักมันแหละเราสามารถที่จะแบบขยับไปทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนกับขายความที่มันหลายอย่างให้พี่ด้วยเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมาทำที่นี่อ่ะจริงๆพี่ดูเยอะนะถ้าเกิดมาทำแล้วแบบ มันเหมือนกับเรามีโอกาสได้แตะหลายๆอย่างเงี้ยสุดท้ายพี่ก็เลยคิดว่าแบบมาลองทำที่นี่ดีกว่า
ถามพี่พลอยนะว่า role ตัวเนี้ยที่งานที่พี่พลอยทำต้องใช้ skill อะไรบ้างครับ
มันคือพี่รู้สึกว่ามันคือการ on job training มากกว่า ถ้าเราเป็นคนที่แบบชอบเรื่อง business อย่างเงี้ยเราเวลาเรามองอะไรอ่ะเราฝึกวิเคราะห์เฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนั้น เราลองวิเคราะห์ดูหรือว่าเราลองหาหนังสืออ่านสมัยนี้เยอะแยะเต็มไปหมด บทความเกี่ยวกับ business อะไรพวกนี้ให้เรามี sense ของมันบ้างเนี่ยพี่คิดว่าจบคณะไหนก็ทำได้ ในเรื่องการทำงานพี่รู้สึกว่าสุดท้ายมันคือการ on job training จริงๆอะเราลองไปทำดูแล้วเราก็ศึกษาต่อจากสิ่งที่งานเรามีอย่างเงี้ยไปลงคอร์สเพิ่มไปทำอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยให้เรารู้ลึกขึ้น สมัยนี้มันหาความรู้ได้ง่ายมากๆเลยแต่ว่าขอแค่เราทำในสิ่งที่เราชอบดีกว่า แล้วถ้าเกิดเราชอบเนี่ยเราจะสนุกกับมันเอง เราจะหาความรู้กับมันเอง แล้วสุดท้ายเราจะเกิดความเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำนั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่พี่พลอยประทับใจนอกเหนือจากการที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆครับ culture หรือว่าในตัวงานมันมีอะไรบ้างที่พี่พลอยประทับใจอีกครับ
สำหรับพี่เมียพี่ว่าคนที่นี่น่ารักนะคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆส่วนใหญ่ก็คืออยู่มานานค่อนข้างเปิดกว้างอย่างที่บอกอะว่าแบบเขายอมให้เราแบบเราก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้จบมานานขนาดนั้นแต่เวลาเราแบบพูดอะไรอะเขาเหมือนกับเขาฟังเราแล้วเขาฟังด้วยเหตุผลอะเขาไม่ได้จัดเราก่อนว่างั้นละกันคือถ้าเกิดเหตุผลเราผ่านอะเราอยากขออะไรอะเขาก็โอเคอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยชอบที่ความเปิดกว้างตรงนี้อะค่ะ
แล้วทีนี้อยากถามด้วยว่าเอ้ยมันมีสิ่งอะไรบ้างที่ทุกคนควรที่จะรู้ก่อนที่จะมาสมัครงานเนี้ยเพื่อ set expectation ไปแล้วว่าเอ้ยถ้าเข้ามาเนี่ยอาจจะเจอสิ่งนี้นะ
ถ้าแบบเป็นเหมือนกับ role คล้ายๆพี่ว่ามองว่าตัวเองคล้ายๆเป็น BI แล้วกันเนอะคือต้องเป็นคนที่ชอบหาคำตอบหาข้อมูลเพราะบางทีข้อมูลมามันไม่มีการบอกเราอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเหมือนกันเหมือนอยู่ในห้องสอบแล้วแบบโจทย์คือการหาสิ่งนี้นะครับมันไม่มีนะฉะนั้นคนที่ชอบ role พวกแบบวิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในสิ่งนี้วะเราพยายามหามันแงะมันออกมาชอบทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องหาความรู้อยู่เสมอนะพี่คิดว่าสำหรับ role ถ้าเกิดเป็นพวก trade เนี่ยมันก็วิเคราะห์ข้อมูลเยอะต้องเป็นคนละเอียดเพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยเนื่องจากการข้อมูลทั้งหมดอ่ะมันคือพี่มองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุก strategy อ่ะถ้าเกิดเราวิเคราะห์ข้อมูลผิดเพราะเราแบบช่วยดูผิดบรรทัดหรือแม่งบวกเลขผิดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นทุกอย่างต่อให้คุณวิเคราะห์เก่งแค่ไหนถ้าคุณวิเคราะห์ผิดตัวมันคือ fail ต้องแบบดูดีๆบางทีอย่าให้ข้อมูลหลอกเราข้อมูลเยอะๆอุ้ยตาลายอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ชอบคิดวิเคราะห์มี logic
อยากถามพี่พลอยว่าตอนสัมภาษณ์งานนะครับพี่พลอยเตรียมตัวยังไงแล้วก็เขามี process อะไรบ้างครับ
ที่มาที่ FMCG ตอนแรกพี่ต้องบอกตรงๆว่าพี่ไม่มีพื้นฐานใดๆเลยนะ ฉะนั้นพี่ก็ทำได้คือเหมือนกับหาคอร์สเว้ยพี่หาคอร์สออนไลน์พวกแบบ Udemy อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย FMCG เขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยคือหา knowledge ให้เรารู้นิดนึงอะสมมติเขาถามมาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบต้องพอได้วะไม่งั้นมันก็มางงเขาก็คงไม่รับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามหาข้อมูลเท่าที่เราทำได้นะแล้วก็พี่คิดว่าการทดสอบเนี่ยพี่สัมภาษณ์ทั้งหมด2รอบรอบแรกจะเป็นตอนแรกเขาอยากเข้า MT ใช่ไหมก็จะเป็น Manager MT แล้วก็อีกอันนึงเป็นเหมือนกับหัวหน้าแผนกที่แบบพี่ direct อยู่ตอนเนี้ยเขาก็จะมาสัมภาษณ์เราสัมภาษณ์รอบเนี้ยพี่ว่าเขา test ประมาณ 2-3 อย่าง อย่างแรก knowledge ก็คือวันที่สัมภาษณ์อะพี่มีทดสอบ Excel เป็นเหมือนกับสมมติ trade มันต้องดูข้อมูลใช่ไหม ที่เนี่ยแล้วแต่บริษัทนะที่เนี่ยเขาดู Excel เป็นหลัก ฉะนั้นมันต้องมีฟังก์ชันพื้นฐานที่เอาไปใช้ดูข้อมูลอย่างเช่น Pivot VLOOKUP แต่ไม่ยากนะก็คือเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณใช้ไอ้ฟังก์ชันนี้เป็นคุณก็คือผ่าน เสร็จแล้วหลังจากทดสอบตัวนี้เสร็จก็คือไปสัมภาษณ์กับพี่สองคน พี่คิดว่าในการเตรียมตัวเราควรจะคิดว่าสมมติเราไปสมัคร role ไหนอะพยายามคิด scenario ไปล่วงหน้าว่าแบบถ้าทำ role นี้มันจะมีปัญหาอะไรวะที่แบบอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกงานนะทุกตำแหน่งพี่คิดว่าเขาจ้างเรามาแก้ปัญหา ฉะนั้นเราคิดไปเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็น trade เนี่ยเขาจะสนใจอะไรอ่ะยอดขายหรือเปล่าอ่ะทำ strategy อะไรให้มันมียอดขายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเขาไม่ทดสอบว่าเราต้องตอบได้ทั้งหมดนะเขาทดสอบ logic ของเราในการหาคำตอบมากกว่า เขาก็จะดูว่าแบบเอ้ยคิดหลักการคิดกว่าจะได้คำตอบเนี้ยคุณทำยังไง แล้วก็แบบพยายามแบบเตรียมไป pitching ตัวเองไปนิดนึงว่าแบบฉันทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีเลยก็คือ mindset เว้ย คือบางครั้งอ่ะเราอาจจะไม่มีความรู้ เราอาจจะเป็นแบบเด็กจบใหม่เราก็ไม่เคยทำงานมาก่อนเงี้ย เราคงรู้ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ mindset แบบ can do attitude อ่ะพี่คิดว่าสำคัญมากๆ ไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยแบบพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยพี่มันสัมผัสได้นะ เวลาเราไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็คือแบบเอ้ยมีอะไรมาเราพร้อมที่จะเรียนรู้เสมออย่างเงี้ยพี่ว่าก็สำคัญเหมือนสื่อให้เขาเห็นนะคะสัมภาษณ์รอบที่2เนี่ยพี่สัมภาษณ์กับ VP เขาจะไม่ทดสอบเรื่อง knowledge แล้วเขาจะดูเหมือน culture fit มากกว่า เอ้ยตอนนี้งานที่นี่เป็นอย่างนี้นะ คุณโอเคไหมอาจจะแบบเอ้ยวัยรุ่นอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอะไรอย่างเงี้ยสังคมที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณจะโอเคหรือเปล่าดู culture fit
คำถามสุดท้ายแล้วพี่พลอย พี่พลอยมีอะไรอยากจะฝากให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนการทำกิจกรรมหรือว่าการค้นหาตัวเอง
เริ่มจากเรื่องเรียนก่อนละกัน เรื่องเรียนอ่ะบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเหมือนตอนทำงานมันก็ไม่ได้reflect ว่าเราเก่งไม่เก่งอ่ะแต่สุดท้ายตอนแรกพี่คิดว่าตอนแรกสุดอ่ะในการที่เราไปสมัครงานที่ไหนอ่ะมันเหมือนกับเรา มันก็คือใบเบิกทางใบหนึ่งอ่ะบางที่ถ้าเราอยากจะไปบริษัทที่มันแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะมี requirement ในส่วนนี้พี่ว่าเรื่องเรียนบางทีก็สำคัญเหมือนกันสำคัญในช่วงแรกตอนยิ่งเราเป็น first jobber อ่ะเราไม่มีได้ทำอะไรมากมากมายเนอะการที่เขามาเทียบเราสมมติเราทำกิจกรรมมาพอกันเลย แต่คนนี้มันเกรดดีกว่า คนนั้นก็อาจจะได้ภาษีที่ดีกว่าเรา ตอนนี้เรียนอยู่พี่ก็คิดว่าแบบตั้งใจเรียนไว้ก่อน เรื่องที่ 2 การทำกิจกรรม อันเนี้ยพี่โคตร recommend เลยว่าแบบถ้าน้องๆคนไหนเรียนมหาลัยอยู่เนี่ยพยายามทำกิจกรรม ขอย้อนความไปนิดนึงแล้วกันคือพี่อะตอนทำงานที่ 2 พี่ทำงานบริษัทสตาร์ทอัพพี่ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องๆหลายๆคน ตอนที่เข้ามาทำงานเป็น intern เนี่ยพี่ก็เป็นคนสัมภาษณ์เอง ฉะนั้นพี่ไม่ได้แบบมีแบบ bias นะว่าแบบเฮ้ยฉันต้องรับคนที่มีแบบกิจกรรมเท่านั้นอะแต่มันสัมผัสได้ว่าคนที่ส่วนใหญ่แล้วกันนะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คนที่ทำกิจกรรมมาพี่ว่ามันจะได้ความเป็น leadership บางอย่าง เพราะว่าเขาเคยทำงานมาก่อน เขาจะรู้ว่าแบบเอ้ย process ในการทำประสานงานต่างๆ คืออะไร อันที่สองมีแน่ๆก็คือพี่ส่วนใหญ่และการกิจกรรมมันสอนให้เรามีแบบการทำงานเป็นทีมอะทีมเวิร์กกิจกรรมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่อยู่แค่แบบฉันอยู่ฝ่ายฉันคนเดียว แล้วที่เหลือฉันไม่ยุ่ง กิจกรรมของมหาลัยส่วนใหญ่มันจะได้ co หลายๆฝ่าย ซึ่งมันจะเหมือนกับการทำงานจริงเลย เพราะการทำงานจริงอะส่วนใหญ่แล้วกันมันอาจจะมีบางอาชีพแหละที่แบบฉันอยู่คนเดียวได้ แต่อาชีพส่วนใหญ่อะถ้าอยากโตด้วยเหมือนกัน มันก็ต้องฝึกในการ manage ตรงนี้ พี่ก็เลย recommend ทำกิจกรรม เพราะเราจะได้ฝึกการประสานงาน แล้วมันก็เหมือนเราเตรียมตัวก่อนไปทำงานนี่ตอนที่ 3 ก็คือดีเหมือนกันก็คือได้แบบได้เพื่อน บางทีได้เพื่อนต่างคณะมี connection สมมุติฉันอยากจะทำงานที่ไหนเนี่ยมันช่วยกัน refer ได้ แต่ถ้าเกิดน้องบอกน้องไม่ชอบ แต่น้องทำกิจกรรมอื่นๆนอกคณะ อันนี้พี่ก็มาไม่หมายนะ แต่พี่แค่คิดว่ามันเป็นตัวเหมือนกับตัวเป็น training ให้เราแบบมี skill เหล่านี้ แต่ถ้าน้องบอกน้องไม่ทำแต่น้องก็มีพี่ก็โอเคนะ ฉะนั้นก็ลองดูว่าเราชอบไม่ชอบอะไรด้วย สุดท้ายแล้วในการหาตัวเองอ่ะพี่ก็คิดว่าตอนที่เราจบมา พี่ไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไร มันคือการลองอ่ะเออมันคือการลองผิดลองถูกอ่ะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ในครั้งแรกเราก็อย่าไปเสียใจ เราควรจะดีใจที่เรารู้ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเราเปลี่ยนเออแต่อย่าจมกับมันนะ ถ้าเกิดไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยอย่างตอนแรกพี่ไม่มีTalk With ของน้องมาที่แบบมาช่วยด้วยว่าแบบเอ้ย แต่ละคนเขาทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยฉันไม่รู้ไง ทุกคนเห็นแค่แบบ LinkedIn อย่างเงี้ยเขาเห็นแค่แบบ job description ทำงานจริงเป็นไงเราไม่รู้หรอกอะไรเงี้ยมันคือการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นตอนแรกอย่ากดดันตัวเองพี่ว่าการเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ยอมแพ้เนี่ยจะเป็นแบบ key หลักในการที่เราจะ success ในอนาคตมากกว่า
ขอบคุณพี่พลอยที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมแล้วกัน
ได้เลยขอบคุณมากๆนะน้องมาร์ค
ได้ครับก็ถ้าน้องๆคนไหนหรือว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมอาจจะขอมาถามพี่พลอยละกัน
ได้เลย ได้เลยขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่พลอย
ได้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย